อะไรไม่เกี่ยวเลยอ้วน
ถ้าเก็บรักษาไม่ดีอ่ะเป็น
อ๋อแล้วเก็บเป็นไงอ่ะ
ก็ต้องใส่น้ำมันแช่ไว้อะไรแบบเนี้ย
แช่ในน้ำมันเหรอ
ใช่แช่ในน้ำมันไว้
แช่น้ำมันอะไรอ้วน
น้ำมันดีเซลนี่แหละ
อ๋อเหรอ
นะเดี๋ยวให้น้องเติมเข้ารูไอ้เข้าหลอดให้
เออนั่นแหละเอาหยิบมาแล้วกัน
ระวังมันหกแค่นั้นเอง ดูให้ดี แต่ว่าอย่าเพิ่งเอาใส่ในรถ มัดไว้หลังรถ ถ้าเหม็นแล้วโหยรู้เรื่อง
ยาวเลยนะ
แต่ถ้าพี่ไปเก็บไว้แบบไม่ได้ใส่น้ำมันนะ เหมือนทิ้งอ่ะ
มันเป็นสนิมมันนะ เป็นตามมดเป็นอะไรอย่างเงี้ยมั้ย
มันจะติดแล้วมันดึงไม่ออก
อ๋อเหรอ
คราวนี้พอเวลาเรารู้ว่าเรามีปุ๊บแต่พอเอาออกมาใช้ไม่ได้แม่งเสียความรู้สึกกว่าไม่มีอีก ถ้าเก็บแล้วต้องเก็บให้ดีพี่
แล้วมันเก็บไปเยอะทำไม
ต้องลองครับ เพราะบางคนก็ เหมือนเอาง่ายๆไม่ต้องใครเลยผมอะ ของบางอย่างถอดออกจากรถแม่งเสียดายไม่ยอมขายเก็บไว้ แต่เก็บไม่ดีอะ พอถึงเวลาจะใช้ปุ๊บแม่งใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยแม่ง
ก็ เออ
โหจะเก็บให้มันรกทำไมวะอะไรแบบเนี้ย
<laughs> ใช่
อันนี้เป็นไงบ้าง ดีขึ้นหรือแย่ลงบอกกันตรงๆนะ
ดีขึ้นดีดีขึ้นดีขึ้น
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้ามันแย่ลงนิดหน่อยอะไรบอกเลยนะ
อ๋อได้
อย่าหลอกกันนะ
ถ้าเทียบกับไอ้ล่าสุดนะ
เอาเทียบกับล่าสุดเราจะไม่เทียบกับที่พี่จูนมา
ผมว่าคันเร่งมัน smooth กว่า
ไหนลองกดเต็มๆดู
เหมือนกับ
อันนี้เป็นไงบ้าง ดีเหรอ
ผมว่าดีนะ
ดีเหรอ
เออบิดใช่ไหม
เออ
เห็นว่าแล้ว
รู้ได้ไงอ่ะ โอ้แสดงว่าเคยดูคลิป
<laughs> ไม่ ผมดูเลยว่าผมไปดูควันข้างหลังมันไม่มี
อ๋อ
ไม่แต่ที่ผมบอกว่ามันเร็วอ่ะเพราะว่าเราเปิดกระจกขับไงเมื่อกี้มันปิดกระจกขับตอน
อ๋อเออว่ะเดี๋ยวเราต้องปิดเหมือนกันก็ได้พี่อ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
เปิดก็ได้นะ อันนี้ผมเปิดแล้วนะคนนี้
ผมหลอกตัวเองอ่ะ
ตอนนี้เปิดกล่องแล้วนะเอาลองกดดู โอ้โห ได้อยู่นะ นี่เปิดแค่โหมดหนึ่งนะ
เออเฮ้ยแต่มันวิ่งว่ะมันวิ่งว่ะ
เดี๋ยวกลับรถตรงนี้
กลับตรงนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวตรงนี้ตรงนู้นไปไม่ได้แล้วมันรถมันติดแล้ว
อ๋อเขาปิดไอ้ตรงที่เรากลับรูเล็กๆอะนะ
ใช่ไปไม่ยังไม่ปิดหรอกแต่ว่ารถมันเยอะ
อืม เมื่อกี้ไม่ได้ดูบูธเลยว่ะมันขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ย
21ผมดูอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนึงนะอย่าเพิ่งเหยียบนะผมลด โหมด2ต้องลดควันลงเพราะว่าเรามีหัวฉีดแล้ว ลองดูถ้าควันเยอะบอกผมนะมันเยอะไปมันน่าเกลียด เดี๋ยวรอรถโล่งๆหน่อยนึงก่อน ค่อยๆไหลไปก็โอ้โห มันไม่มีนะ
ไม่มี
แต่ผมว่าดึงดีกว่าเดิมนะ
โอ้คนละเรื่องเลย มือถือกระจายเลยเนี่ย
แตกแล้วมั้ง
ครับ
ยังอยู่นะ งั้นเดี๋ยวผมเพิ่มไปอีกหน่อยหนึ่ง ให้มันรู้สึกว่ามีก่อนแล้วค่อยลดลง
ได้ครับ เอานี่มันวิ่งดีอ่ะมีไม่มีผมไม่ค่อยเท่าไหร่
อันนี้โหมด 2อ่ะ โอเคลองดูลองกดดูเลยกดได้เลย เยอะไป
เยอะเหมือนเยอะไม่วิ่งอ่ะ
ใช่เยอะแล้วมันอู้เนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะบางอย่างเยอะไปแล้วมัน
มันอือ
เหมือนแบบน้ำมันไม่พอนะมันเหมือนมันวอดอ่ะ
ครับ
อารมณ์นั้นลองเหยียบไปที ต้องลงอีก แสดงว่าเมื่อกี้รอบเมื่อกี้พี่เหยียบไม่สุดแน่เลย ตอน
ตอนไหนคราวแรกเหรอ
เมื่อกี้รอบที่ออกมาเพราะเนี่ยผมลดมาเกือบเท่าเดิมแล้วอะแต่ว่ายังมีอยู่
อ๋อที่ตอนที่ออกตัวตรงนั้นนะ
ที่โอ๊กมาเมื่อกี้ที่โทรศัพท์ร่วงแสดงว่ายังไม่สุด
ไม่ เหยียบไม่สุด
ไม่งั้นต้องลดลงอีกเรื่อยๆ
ไม่สุดจริง
กลับรถอีกรอบ นี่ถ้าไม่มีเสียงยางนี่โอเคเลยนะเนี่ยแม่งครบทุกอย่างเลยนะ แม่งแตะมาแตะมาขับสนุก
ไม่แต่ขับดีจริงว่ะลุงนี้ผมมันน่าจะเจอคุณตั้งแต่ <laughs> เลย
ก่อน remap แล้วใช่ไหม
โอ้โหเหี้ย เฮ้ยแต่อาการเกียร์แม่งไม่มีเลยว่ะ คุณแม่งโอ้โห
หายตั้งแต่แก้ remap รอบแรกแล้ว <laughs> ลองดูอีกทีถ้ามันเยอะอยู่เยอะลง
จบเลย คุณแม่งเทพ
อันนี้เดินละ โอ้อันนี้เดินดีเลย
ดีไหม
แต่ว่าผมคิดว่าลงอีกนิดนึง กำลังสวย เนี่ยมันเดินเรื่อยๆเลยเห็นป่ะมันทะยานไปเรื่อยๆเลย โอเคล่ะ
ที่ลดลงนี่เพราะว่ามันหนาไปใช่ไหม
ใช่คือใส่หัวฉีดเนี่ยบางคนเข้าใจว่าเฮ้ยใส่เสร็จพี่จูนเพิ่มหน่อย
เออ
ไม่ใช่นะจริงๆแล้วใส่หัวฉีดเสร็จต้องจูนลดลง
เพราะว่ามันจ่ายกระจายกว่าเดิม
คือใช่แล้วมันเยอะกว่าเดิม
อ่าฮะ
นั่นแหละ เดี๋ยวเรากลับรถที่เดิม เนี่ยประมาณนี้น่าจะโอเคผมว่า
โหนี่ถ้าผมยังขืนทู่ซีใช้ไอ้ตอนที่จูนเดิมนะมีเกียร์ไปเนาะ
เกียร์พังเลยเนี่ย ใช่
เพราะแม่งมันเบิ้ลเบิ้ลอ่ะมันเหมือนคนแบบขับรถเกียร์ธรรมดาแล้วแบบ
เยอะเล่นอ่ะเหยียบคานเล่นอะไรเนี่ย
เยอะเยอะเล่น ใช่ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นคุยกับลูกน้องคุณที่อู่เขาบอกว่าอ้วนไปทำรถคันขาวอะทำเกียร์ที่ไหนอะ
อ๋อ TT พี่ TT Racing
ดีไหม
ดีดีผมส่งไปทำเกียร์ที่นั่น
เท่าไหร่อะ เท่าไหร่
มันมีหลาย step พี่ถ้าซ่อมก็หลายหมื่นอยู่ถ้าโมก็มีหลาย
ไม่ชอบจะเอาโมใหม่เลย
step พี่30,000 60,000
ไปนะ
ไปเลยพี่ โอ้ เนี่ยผมว่าแบบนี้ดี
กำลังแบบฉุย
คือโหมด2ก็ต้องให้รู้ว่ามีบ้างโอ้ยพอพี่โค้งโค้งโอ้ เนี่ยขนาดบูทน้อยๆนะ แต่ชีวิตจริงเราไม่ได้เหยียบแบบนี้ตลอดหรอกใช่ป่ะ
ๆเฮ้ย เออขับมันว่ะ
ประมาณนี้แหละค่อยๆไป มิเวกผมยังไม่ขับดีขนาดนี้เลยรถมันหนัก
คันไหนอ่ะ
จอดอยู่บนเนินนะพี่